สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง TINY Recipe ค่ะ วันนี้นะคะเรานำเสนอเมนูไข่ตุ๋นปลาร้าหรือว่าที่โคราชเรียกว่าสะเออะปลาร้ากันนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรของคุณย่านะคะ เรามาดูวัตถุดิบนะ วัตถุดิบก็จะมีพริกขี้หนูนะคะ เขียวแดงตามชอบเลยค่ะ หอมแดง2หัว กระเทียมจีน1กลีบนะ แล้วก็มะนาวสักครึ่งซีกพอค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือปลาร้า1ชิ้นโตๆของเรานะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาทำการซอยพริกก่อนนะ ซอยพริกขี้หนูเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จากนั้นก็พักใส่ถ้วยไว้ก่อนนะ แล้วเราก็ทำการซอยหอมกับกระเทียมต่อเลยค่ะ ซอยบางๆนะคะ สไลด์บางๆเลยนะคะ เมื่อซอยหอมกับกระเทียมเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำการพักใส่ถ้วยไว้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นเรามาเตรียมส่วนของไข่เลยค่ะ เราใช้ไข่ไก่เบอร์0นะคะ 2 ฟองนะ ตอกใส่ถ้วยไว้เลยค่ะ ตอกใส่ถ้วยเสร็จก็ตีให้เขาเข้ากันนะคะ ตีให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นก็ปรุงรสค่ะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปแล้วตีให้เขาเข้ากันให้ผงปรุงรสละลายเข้ากับไข่ดีนะ จากนั้นเราก็มาเติมในส่วนของพริกค่ะ พริกขี้หนูที่เราซอยเอาไว้นะคะ แล้วก็หอมกระเทียมที่เราซอยเอาไว้นะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะ จากนั้นก็มาเติมน้ำเปล่าค่ะ เราใช้น้ำเปล่าประมาณ 100 มิลลิลิตรนะคะ เติมลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตีให้เขาเข้ากันอีกรอบ ตีเข้ากันแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ นำปลาร้าของเราใส่ถ้วยจัดเรียงให้สวยงามนะคะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปนะ มะนาวช่วยเพิ่มรสชาติของเขาให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ดับความเค็มไปนะ จากนั้นก็เทไข่ที่เราผสมเอาไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำเข้าไปนึ่งนะคะ น้ำเดือดนะคะ ปิดฝานึ่งเอาไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะ แล้วแต่ขนาดของชิ้นปลานะคะ ชิ้นเล็กก็ 15 นาที ชิ้นใหญ่ก็ 20 นาทีนะ เมื่อสุกแล้วนะคะ เราก็ยกลงจากเตาพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ทำไม่ยากเลยนะคะ ไข่ตุ๋นปลาร้าหรือว่าสะเออะปลาร้าของเรานะ เพื่อนๆอย่าลืมนำไปลองทำทานกันดูนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ